เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการทบทวนเล็กๆน้อยๆเนาะ ซึ่งก็จะช่วยให้เราได้เสริมความแข็งแกร่งในความคิดเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุยกันนะ อ่ะก่อนแรกครับ ตัวนี้เขาบอกว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาอะไรนะฮะ เราก็สังเกตเลยเนาะ ซึ่งไอตัว อี หนึ่ง ของเราเนี่ยเป็นพลังงานที่พีคขึ้นถูกต้องไหม ซึ่งแน่นอนว่าพีคขึ้นตรงนี้เนี่ย อี หนึ่ง ต้องเป็นพลังงานอะไรแน่นอนครับ ต้องเป็นพลังงาน lattice ใช่ปะอ่าตัวนี้ต้องเป็น lattice โอเคนะครับ แล้วสำหรับไอตัว อี สอง ของเราคืออะไรครับ ไอตัว อี สอง ของเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเอ่ย มีการเปลี่ยนแปลงคือทำให้ตัวที่เป็นแก๊สใช่ไหม กลายเป็นสถานะ aqueous แก๊สเป็น aqueous นั่นหมายความว่าครับเจ้าตัว อี สอง ของเราก็คือเจ้าพลังงานไฮเดรชันนั่นเองนะฮะ อ่า คือพลังงานไฮเดรชันโอเคนะ อ่ะ คราวนี้เราลองดูกันต่อนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราพบเห็นเนี่ยนะฮะ เราเห็นว่านะ เฮ้ย พลังงานที่มันพีคขึ้นเนี่ย หรือว่าพลังงาน lattice เนี่ย มันมีมากกว่า hydration ใช่ไหมครับ เราก็ตอบว่า เฮ้ย ตัวนี้เป็นไฮเดรไอตัว lattice มากกว่า hydration แน่นอนว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยต้องเป็นปฏิกิริยาอะไรครับ ต้องเป็นปฏิกิริยาแบบดูดพลังงานครับ หรือว่าดูดความร้อนนั่นเองไอ้เพิ่งจะเขียนแค่ดูดเท่านั้นเองเนาะอ้าว และคราวนี้เนี่ยอุณหภูมิของสารละลายเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงเอ่ย จะเพิ่มหรือว่าจะลดในกรณีที่ดูดพลังงาน อย่างที่พี่ปุ้งบอกไว้นะครับ คือฝ่ามือของเราเนี่ย อันนี้คือพวกสารละลายหรือว่าสภาพแวดล้อม ส่วนไอ้ตัวกำปั้นเนี่ยนะฮะก็คือสิ่งที่เราวิเคราะห์อยู่นะไอ้พวกที่เกิดปฏิกิริยาเนี่ย และคราวนี้ปฏิกิริยาของเราเนี่ยเป็นปฏิกิริยาแบบดูดพลังงานใช่ไหมฝ่ามือพี่โป้งเนี่ยมันก็เลยดูดความร้อนนะฮะไอ้ตัวกำปั้นเสียเข้าไปนะฮะกำปั้นเนี่ยก็ดูดความร้อนออกจากฝ่ามือใช่ไหมอ่าดังนั้นเนี่ยฝ่ามือเนี่ยที่โดนดูดความร้อนออกไปครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นไง มันก็จะเย็นใช่ไหมเอ่ยดังนั้นถ้าเกิดตัวนี้มันเย็นนะฮะอุณหภูมิของเราเนี่ยก็ลดลงนั่นเอง เข้าใจตามนั้นนะครับ มันก็จะลดลง คราวนี้ตัวต่อมาครับนะเป็นวิเคราะห์ข้อมูลจากกราฟนะครับ ว่าแต่ละกราฟตัวนี้มันจะได้ข้อมูลแบบไหน ซึ่งไปดูที่กราฟแรกก่อนเลยฮะกราฟแรกของเราเนี่ยเป็นไง พอเราเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยนะฮะปรากฏว่าการละลายเพิ่มขึ้น อันนี้คือลักษณะของกราฟนะฮะอันนี้คือต้องทำการเพิ่ม T นะครับ หรือว่าเพิ่มอุณหภูมินะ การละลายเพิ่มอ่าถ้าเกิดเป็นการละลายเพิ่มเนี่ยก็แสดงว่าเป็นไง แสดงว่ากราฟตรงนี้เนี่ยนะฮะ เขาเนี่ยชอบอุณหภูมินะเพราะเราเพิ่มอุณหภูมิให้เขาเนี่ยเฮ้ยการละลายมันดีขึ้นว่ะแสดงว่าตัวนี้เป็นไงฮะเขาชอบอุณหภูมินั่นเอง ดังนั้นตัวที่มันชอบอุณหภูมิหรือว่าชอบความร้อนเนี่ยเป็นไงฮะแสดงว่าตัวนี้เป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนนั่นเองเก็ตหรือยังเราเพิ่มความร้อนให้กับเขาเขาชอบใจนะฮะการละลายของเขาเพิ่มขึ้นไงใช่ไหมแสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นแบบดูดความร้อนนะครับคราวนี้เราไปดูที่ตัวต่อมาฮะอ่าดูตัวต่อมานะแล้วตัวนี้ล่ะเฮ้ยพอเราเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยการละลายของเขานี่เป็นไงแย่ลงนะฮะแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ชอบความร้อนนะฮะเขาไม่ชอบความร้อนเลยครับกระบวนการนี้เพราะการละลายเขาแย่ลงเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นโอเคไหมแสดงว่าถ้าเกิดไม่ชอบความร้อนเนี่ยเขาก็ต้องคายความร้อนออกมาใช่ปะอ่ะก้อนนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของปฏิกิริยาคายความร้อนนั่นเองแยกแยะได้ไหมครับสำหรับสองตัวนี้มีคำถามไหมเอ่ยมีคำถามไหมครับเป็นไงดีขึ้นเนาะสำหรับก้อนนี้ได้นะครับถ้าเกิดได้แล้วเราจะ move ไปที่หน้าต่อไปเลยนะอ่าคราวนี้ move มาดูที่หน้านี้ครับเราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางข้อมูลก้อนนี้นะก้อนนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะแบบไหนเราไปดูทีละตัวกันก่อนนะฮะเรามาดูที่ก้อนนี้ครับลิเธียมโบรไมด์อ่าอันนี้คืออุณหภูมิน้ำปกติยี่สิบแปดองศานะครับและคราวนี้เนี่ยเฮ้ยพอมันกลายเป็นสารละลายอ่ะอุณหภูมิเป็นไงตัวนี้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการแบบอะไรครับก็ต้องเป็นแบบคายพลังงานนั่นเองคือลิเธียมโบรไมด์คายพลังงานให้กับฝ่ามือโอเคไหมฮะดังนั้นฝ่ามือของเราเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นซึ่งก็คือเปลี่ยนจากยี่สิบแปดเป็นสามสิบสามนั่นเองตัวนี้เข้าใจได้ make sense นะครับคราวนี้ต่อมาฮะเป็นก้อนนี้ล่ะอ่าโพแทสเซียมโบรไมด์นะเริ่มต้นเนี่ยยี่สิบแปดนะครับแต่คราวนี้เนี่ยปรากฏว่าอุณหภูมิลดลงแสดงว่าโพแทสเซียมโบรไมด์ของเราเนี่ยไปดูดความร้อนออกจากฝ่ามือใช่ไหมทำให้ฝ่ามือของเรานี้มันเย็นลงหรือว่าอุณหภูมิลดลงนั่นเองนะครับนั้นก้อนนี้เนี่ยก็จะได้ว่าเป็นไงเอ่ยตัวนี้ก็ต้องเป็นแบบอ่าดูดความร้อนโอเคนะนั้นก็ตอบไปไล่ตามตัวนะฮะลิเธียมโบรไมด์นะครับตัวนี้เป็นประเภทคายความร้อนเนาะทำไมถึงคายความร้อนล่ะเพราะว่ากระบวนการไฮเดรชันเนี่ยมีพลังงานที่มีจำนวนพลังงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากกว่าไอ้ตัว lattice โอเคนะครับคราวนี้สำหรับเจ้าตัวโพแทสเซียมโบรไมด์ล่ะตัวนี้เป็นแบบประเภทดูดพลังงานใช่ไหมหรือว่าดูดความร้อนก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะการที่มันดูดความร้อนนี่ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นกระบวนการอะไรครับ lattice ฮะอ่าเป็นกระบวนการ lattice เข้าใจตามนั้นนะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยนะฮะเราไปลองดูตัวด้านล่างกันหน่อยก้อนนี้คงจะไม่มีอะไรสงสัยมากมายเนาะ อ่า เขาบอกว่าฝึกเขียนแผนภาพนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกว่าการละลายนะฮะของ A กับ B นะ เอ บี เนี่ยเป็นของแข็งไอออนิกโอเคซึ่งมีพลังงานโครงผลึกนะครับไอ้คำว่าพลังงานโครงผลึกตัวนี้คือพลังงานอะไร คือพลังงาน lattice นะฮะอ่าตัวนี้คือพลังงาน lattice เนาะและมีพลังงานไฮเดรชันนะครับอ๋อตัวนี้ก็ให้มาแบบตรงตัวนะครับ พลังงานไฮเดรชันนะเท่ากับ แปดร้อย กิโลจูลนะครับ แผนภาพที่ได้จะมีลักษณะเป็นยังไงนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น เอ บี อยู่แล้วสิที่อยู่ในสถานะของแข็งใช่ไหมอยู่ในสถานะของแข็งเดี๋ยวพี่วงวิเคราะห์นิดนึงอ่าน่าจะประมาณ คราวนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะดูดพลังงานเพิ่มเข้าไปใช่ไหมอ่าดูดพลังงานเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เกิดเป็นชั้นด้านบนขึ้นมา ก้อนนี้เนี่ยก็จะได้ว่าเป็น A ในสถานะอะไรครับ แก๊สเนาะประจุบวกก็ได้ลบก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ B ฮะอ่าประจุลบครับในสถานะอะไรในสถานะแก๊สโอเคนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือพลังงาน lattice นะฮะตัวนี้ lattice นะหกร้อยกิโลจูลนะเราก็ใส่ไป อ่าคราวนี้ต่อมาครับนะ เราก็จะได้ว่าเฮ้ยปฏิกิริยาไฮเดรชันนะครับเราก็ drop ลงมาต่ำกว่าทำไมพี่โป้งถึงเขียนต่ำกว่าล่ะ เพราะว่าตัวนี้มัน แปดร้อย กิโลจูลใช่ไหมมันเยอะกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก้อนนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น A ที่เป็นประจุบวกเหมือนเดิมครับ แต่สถานะเป็นอะไร เป็น aqueous โอเคนะ แล้วคราวนี้ก็บวกกับอะไรครับ B ประจุลบเหมือนเดิมครับ แต่สถานะเปลี่ยนเป็น aqueous นั่นเอง โอเคเนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไปดูปฏิกิริยารวมนะครับ เราจะพบว่านะไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันมีกราฟที่ดิ่งลงนะครับ นั่นก็คือเดลต้า H ของเรานะมีค่าเท่ากับลบสองร้อยนั่นเองนะฮะเดลต้า H ของเรามีค่าเท่ากับลบสองร้อยนะฮะถามว่าพลังงานปฏิกิริยาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือเดลต้า H นั่นเองนะ อย่างที่เราเห็นเนาะเราก็เอาไอ้ตัวดูดพลังงานของเราเนี่ยคือ หกร้อย นะครับ แล้วคราวนี้ก็บวกตามระบบพีชคณิตเนาะคายความร้อนเนี่ยเราก็ติดลบ แปดร้อย ฮะก้อนนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ติดลบ สองร้อย นั่นเอง เรียบร้อยนะ แล้วประเภทปฏิกิริยาล่ะ ตัวนี้เป็นประเภทอะไรครับ แน่นอนครับ ติดลบแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบคายความร้อนอยู่แล้ว หรือว่าคายพลังงานก็ได้อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยเนาะอ่ะคราวนี้ก้อนนี้จบไปนะครับ คงจะไม่มีคำถามอะไรหรือว่าปัญหาอะไรมากนักนะสบายๆเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูที่ตัวด้านล่างครับ เอาละนะคำนวณค่าที่ได้จากสมการ อืมคำนวณค่าที่ได้จากสมการคำนวณไงหรอนะสำหรับบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับอ่ะเราสังเกตฮะพลังงานเนี่ยเขียนฝั่งสารตั้งต้นใช่ไหมถ้าเกิดเขียนฝั่งสารตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ในรูปของการรับหรือว่าดูดนะฮะโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยปฏิกิริยาที่หนึ่งคือการดูดพลังงานเข้าไป เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลจูลโอเคไหมฮะเปลี่ยนจากไอ้ตัวเนี้ยฮะจากของแข็งกลายเป็นอะไร กลายเป็นแก๊สทั้งหมดเลยใช่ไหมแสดงว่ากระบวนการนี้คือกระบวนการ lattice เข้าใจตามนั้นนะครับ แล้วคราวนี้ดูตัวต่อมาครับ กระบวนการนี้เนี่ยเปลี่ยนจากพวกนี้ฮะในสถานะแก๊สเป็นอะไรครับ เป็นเอเควียสดังนั้นเนี่ยก้อนนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรครับ เป็นตัวของไฮเดรชันนั่นเอง อ่าพี่ป้องจะเขียนแค่ไฮเดรนะฮะพื้นที่ไม่พอนะอ่าเป็นไฮเดรนะฮะและก็สังเกตเห็นอะไรอีกครับ พลังงานเนี่ยเขียนฝั่งอะไร ฝั่งผลิตภัณฑ์ ก็แสดงว่าเป็นการคายพลังงานนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นคำว่าให้หรือว่าคายออกมานั่นเอง โอเคนะครับนะ ให้เข้าใจตามนี้ด้วย ในอนาคตนะครับไม่ว่าเราเจอคำว่ารับอิเล็กตรอนหรือว่าให้อิเล็กตรอนก็แล้วแต่นะฮะเหมือนคำว่ารับอิเล็กตรอนเนี่ยคือเราเขียนอิเล็กตรอนฝั่งสารตั้งต้นโอเคไหมให้อิเล็กตรอนก็เหมือนกับว่าเราเขียนอิเล็กตรอนเนี่ยฝั่งผลิตภัณฑ์เข้าใจตามนั้นนะครับอ่ะคราวนี้ต่อมานะฮะน้องก็จะได้ว่าเป็นไงต่อครับ น้องก็จะได้ว่าฮะก้อนนี้เนี่ย ได้เป็นสิ่งใดวะได้เป็นแผนภาพเริ่มต้นจากโซเดียมนะฮะอันนี้น่าจะเป็นแบบดูดพลังงานเนาะอ่าพี่ปงก็โซเดียมคลอไรด์นะครับในสถานะของแข็ง อ่าอุ้ยหัวพี่ปงบังปะเนี่ยอ่าคราวนี้เนี่ยเราก็ดูดพลังงานครับพีขึ้นไป อ่าพีขึ้นไป ก้อนนี้เนี่ยก็จะได้ว่าเป็นอะไรได้เป็นโซเดียมฮะอ่าในสถานะแก๊สเนาะประจุบวกนะครับแล้วก็บวกกับครับเจ้าตัวของคลอรีนนะในประจุลบครับและสถานะแก๊สเหมือนกันนะฮะอ่ะคราวนี้เนี่ยต่อมานะครับเขาก็จะทำการพีคลงเนาะจริงๆแล้วควรที่จะเขียนกราฟอะไรให้มันเรียบร้อยด้วยนะฮะเขียนขีดเส้นเนาะขีดเส้น เดี๋ยวดูดีหน่อยนะฮะอ่ะคราวนี้เนี่ยก้อนตรงนี้เนี่ยคือพลังงานเจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลจูลนะครับสำหรับไอ้ตัวพลังงานที่คายออกมาคือเจ็ดร้อยแปดสิบสี่กิโลจูลครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้เป็นเหมือนเดิมฮะแต่ตัวนี้ได้เป็นโซเดียมประจุบวกนะแล้วก็เป็นเอเควียสครับบวกกับนะคลอรีนประจุลบครับแล้วก็ในสถานะเอเควียสนั่นเองแค่นั้นเลยนะซึ่งผลต่างของพลังงานเดี๋ยวเขียนมันจะมีขนาดเล็กเกินไปนะครับดังนั้นพี่ยงจะบอกไปเลยว่าพลังงานปฏิกิริยาเนี่ยหรือว่า เดลต้า เอช ของเราเนาะมีค่าเท่ากับครับ เอาตัวบวกตั้งฮะนะหรือว่าเอาตัวลบตั้งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือเรารวมตามพีชคณิตอยู่แล้วเนาะและคราวนี้ก็บวกด้วยอะไรฮะตัวนี้คายพลังงานครับลบเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ฮะนั่นหมายความว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับอะไรบวกสี่นั่นเองซึ่งก็คือเป็นการดูดพลังงานนะครับเป็นการดูดพลังงานนั่นเองส่วนประเภทของเขาเนี่ยเราก็ตอบไปเลยครับเพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้เนาะก็คือการดูดพลังงาน นะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในกระบวนการไฮเดรชันนะมีต่อไม่เอ่ย อ่าหมดแล้วนะฮะต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องของสมบัติเนาะก้อนนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับดูให้คล่องดูให้แม่นนะแยกแยะให้ได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะก้อนนี้มีในข้อสอบเก้าสามัญนะครับข้อสอบแข่งขันเนาะก็ฝากทำความเข้าใจให้ดีๆด้วยนะแยกแยะให้ออกนะครับพี่ยงเชื่อว่าตัวเนี้ยมันใช้ความเข้าใจได้ ไม่ยากเท่าไหร่นะใช้หลักความเข้าใจได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะสำหรับก้อนนี้ครับอ่ะสำหรับตัวนี้ก็ผ่านไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่เรื่องของสมบัติกันต่อเลยนะครับ